ไหว้ 5 ครั้งสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ไม่ว่าเวลาไร ตามแต่เหมาะต้องไหว้ให้ได้5 ครั้งเป็นอย่างน้อยในคราวเดียว ถ้ามีดอกไม้ธูปเทียนก็บูชา ถ้าไม่มีก็มือ 10 นิ้ว และปากกับใจ ควรไหว้จนตลอดชีวิต คือครั้งที่หนึ่ง พึงนั่งกระโยงเท้า ประนมมือว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วว่าพุทธคุณคือ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ หยุด ระลึกถึง พระปัญญาคุณ ทรงรู้ดี รู้ชอบสิ้นเชิง พระบริสุทธิคุณ ทรงละความเศร้าหมองได้หมด พระกรุณาคุณ ทรงสงสารผู้อื่น และสั่งสอนให้ปฏิบัติตามของพระพุทธเจ้า จนเห็นชัดแล้ว กราบลงหนหนึ่ง ครั้งที่สอง ว่าพระธรรมคุณคือ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตัง เวทิตโพวินยูหิติ หยุด ระลึกถึง คุณพระธรรมที่รักษาผู้ปฏิบัติตาม ไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว จนเห็นชัดแล้ว กราบลงหนหนึ่ง ครั้งที่สาม ว่าพระสังฆคุณ คือ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยะทิตังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญักเขตัง โลกัสสาติ หยุด ระลึกถึงพระสังฆคุณ คือความปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติถูก ปฏิบัติชอบ ของพระอริยสงฆ์จนเห็นชัดแล้ว กราบลงหนหนึ่ง นั่งพับเพียบประนมมือ ตั้งใจถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ไม่ถือสิ่งอื่นยิ่งกว่า จนตลอดชีวิตว่า สรณคมคือ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ครั้งที่สี่ ระลึกถึงคุณมารดาบิดาของตน จนเห็นชัดแล้ว กราบลงหนหนึ่ง ข้าพเจ้า ขอกราบไหว้คุณท่านบิดาและมารดา เลี้ยงลูกเฝ้ารักษาแต่คลอดมาจึงเป็นคน แสนยากลำบากกาย ไปคิดยากลำบากตน ในใจให้กังวล อยู่ด้วยลูกทุกเวลา ยามกินพอลูกร้องก็ต้องวางวิ่งมาหา ยามนอนห่อนเต็มตา พอลูกร้องก็ต้องดู กลัวเลือดยุงไรมด จะกวนกัดรีบอุ้มชู อดกินอดนอนสู้ ทนลำบากหนักไม่เบา คุณพ่อแม่มากนัก เปรียบน้ำหนักยิ่งภูเขา แผ่นดินทั้งหมดเอามาเปรียบคุณไม่เท่าทัน เหลือที่จะแทนคุณของท่านนั้นใหญ่อนันต์ เว้นไว้แต่เรียนธรรมเอามาสอน พอผ่อนคุณ สอนธรรมที่จริงให้ รู้ไม่เที่ยงไว้เป็นทุน แล้วจึงแสดงคุณให้เห็นจริงตามธรรมดา นั่นแหละจึงนับได้ว่าสนองซึ่งคุณา ใช้ค่าข้าวป้อนมา และน้ำนมที่กลืนกิน ครั้งที่ 5 ระลึกถึงคุณของบรรดาท่านผู้มีอุปการะคุณแก่ตน เช่น พระมหากษัตริย์ และครูบาอาจารย์เป็นต้นไป จนเห็นชัดแล้ว กราบลงหนหนึ่ง ข้าพเจ้า ขอนอบน้อมคุณแด่ท่านครูผู้อารี กรุณาและปราณี อุตส่าห์สอนทุกๆวัน ยังไม่รู้ก็ได้รู้ ส่วนของครูสอนทั้งนั้น เนื้อความทุกสิ่งสรรพ ดีชั่วชี้ให้ชัดเจน จิตมากด้วยเอ็นดู อยากให้รู้เหมือนแกล้งเกณฑ์ รักไม่ลำเอียงเอน หวังให้แหลมฉลาดคม เดิมมืดไม่รู้แน่ เหมือนเข้าถ้ำเที่ยวคลำงม สงสัยและเสอะสม กลับสว่างแลเห็นจริง คุณส่วนนี้ควรไหว้ยกขึ้นไว้ในที่ยิ่ง เพราะเราพึ่งท่านจริง จึงได้รู้วิชาฌาน ต่อไปนี้ไม่ต้องประนมมือ ตั้งใจพิจารณาเรื่อง และร่างกายของตนว่า จะต้องแก่ หนีความแก่ไปไม่พ้น จะต้องเจ็บ หนีความเจ็บไปไม่พ้น จะต้องตาย หนีความตายไปไม่พ้น จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น มีกรรมเป็นของตัว คือทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เป็นอนิจจังไม่เที่ยง ไม่แน่นอน เป็นทุกข์ลำบากเดือดร้อน เป็นอนัตตา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของตน ครั้งพิจารณาแล้ว พึงแผ่ส่วนกุศลทั้งปวง มีการกราบไหว้เป็นต้นนี้ อุทิศให้แก่ ท่านผู้มีคุณ มีบิดา มารดาเป็นต้น ตลอดจนชนชั้นสูงสุดคือพระมหากษัตริย์ ทั้งเทพยดา มนุษย์ และสัตว์ทั้งหลาย ว่าจงเป็นสุข เป็นสุข อย่ามีเวรภัยเบียดเบียนกันและกัน รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด การไหว้ 5 ครั้งนี้ ถ้าวันไหนขาด ให้ไหว้ใช้ 5 ครั้งในวันรุ่งขึ้น ถ้านั่งกระโยงเท้าไม่ได้ ก็นั่งพับเพียบ ถ้าไม่ได้ ก็นอนไหว้ เมื่อยยกมือไม่ขึ้น ก็ปากกับใจ ถ้าทำได้อย่างนี้เป็นเครื่องพยุงตนให้เป็นคนดี ไม่ให้เป็นคนชั่ว และให้ตั้งอยู่ในที่ดี ไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ถ้าผู้ใดประพฤติได้เสมอตลอดชีวิต ผู้นั้นจะอุ่นใจในตัวของตัวเอง มีความเจริญงอกงาม ไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้น เสมอทุกคืน ทุกวัน คุ้มครองป้องกันภยันตราย ปราศจากความเสียหายที่ไม่เหลือวิสัย และตั้งตัวได้ในทางคดีโลก และทางคดีธรรม เต็มภูมิเต็มขั้นของตน ทุกๆประการ จบเท่านี้